ครองอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คงจะมาเต็มโต๊ะหมดแล้วนะคะเพราะว่ามองลงไปก็เต็มหมดแล้วเลยนะคะ ผู้ปกครองที่มาเป็นกำลังใจลูกๆด้านหน้า ก็มีความสุขมากๆเลยนะคะณตอนนี้ให้คุณครูได้จัดแถวนักเรียนก่อนนะคะ ค่ะ ก็จะขอบคุณท่านผู้สนับสนุนงานในค่ำคืนนี้นะคะขอขอบคุณร้านอุบลคุรุพันธ์ค่ะขอขอบคุณคุณสุรศักดิ์ SP Seduction Nursery ค่ะ ขอขอบคุณคุณสมบูรณ์ผลิตภัณฑ์น้ำยาทำความสะอาดค่ะ
ขอขอบคุณบริษัทกรประกายไอทีเซ็นเตอร์จำกัดครับ
ขอขอบคุณห้างทองยิ่งเจริญค่ะ
ขอขอบคุณบริษัทสหกิจคาแคร์
ขอขอบคุณร้านถาวรแก๊สค่ะ
ขอขอบคุณร้านไพศาลเซอร์วิส
ขอขอบคุณผู้ปกครองเด็กชายนพรัตน์แซ่ตั้งค่ะ
ขอขอบคุณบริษัทโตโยต้ามุกดาหาร
ขอขอบคุณโรงงานน้ำแข็งเกียรติมุกดาค่ะ
ขอขอบคุณมังกรโต๊ะจีน
และขอขอบคุณครัวสมศรีโต๊ะจีนค่ะ
ครับตอนนี้ก็ขอเวลาสักครู่นะครับในการที่จะนำนักแสดงของเราขึ้นเวทีนะ ก็คงไม่นานนะครับเราจะได้รับความสนุกสนานนะครับ
ก็เริ่มเป็นระบบขึ้นมาเพราะว่าพี่เป็นพี่ขึ้นมานิดหน่อยนะคะก็จะมีความสนุกสนานและก็จัดแถวเองได้นะคะ
โตขึ้นมาแล้วตอน2/1และ2/2นะครับ
ค่ะ
รวมกันนะครับ
ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็คงจะเห็นว่า นักเรียนของ คุณครูประจำชั้นคนไหนก็จะได้ขึ้นมาบนเวทีและก็จะได้พบกับคุณครูประจำชั้นของลูกๆของเราด้วยนะคะ เลื่อนมานิดหน่อยลูกเลื่อนมานิดนึงค่ะค่ะค่ะ
ครับสำหรับนักแสดงนะครับในระดับ สายชั้นอนุบาลนะครับก็ขอให้มารวมกันที่ข้างเวทีนะครับตอนนี้รายการแสดงยังอยู่ในระดับ สายชั้นของอนุบาล2/1และ2/2อยู่นะครับ
มาขึ้นมานี่เลยครับ
การ
แสดงเลยนะคะพบกับการแสดงในชุด
คิดถึงห่างๆนะครับ
ค่ะ
แอบคิดถึงเธอมานาน ตั้งแต่ที่เราพบกันครั้งก่อนแรกเจอ อยากคุยทักเธออยากเจอและทักทา แต่อายตัวเองทุกที อยากฝันถึงเธอบ่อยๆจดจ่อรอคอยทุกคืนเข้านอนได้เจอ ชื่นชมในฝันไป ชื่นใจยามฝันมาตื่นนอนลืมตาฝันจาง อยากคิดถึงเธอห่างๆคิดก็คิดถึงฝันก็ฝันถึงไม่สนใจใครชอบเธอ รู้ทั้งทั้งรู้เห็นทั้งทั้งเห็นขอเพียงเป็นคนเฝ้าดู อยากคิดถึงเธอห่างห่าง ห่างห่างกันเพียงนี้พอดีกว่าใกล้กัน ห้ามใจระวังผิดหวังคงไม่มีสบายใจดีนะ อยากคิดถึงเธอห่างห่าง คิดก็คิดถึงฝันก็ฝันถึงไม่สนใจใครชอบเธอ รู้ทั้งทั้งรู้เห็นทั้งทั้งเห็นขอเพียงเป็นคนเฝ้าดู อยากคิดถึงเธอห่างห่าง ห่างห่างกันเพียงนี้พอดีกว่าใกล้กัน ห้ามใจระวังผิดหวังคงไม่มีสบายใจดีนะ อยากคิดถึงเธอห่างห่าง
ประชาสัมพันธ์ถึงนักแสดงชั้นอนุบาล3นะคะ ขอให้มอบคุณครูที่ข้างเวทีด้วยค่ะ น้องเมฆขึ้นบนเวทีด่วนค่ะน้องเมฆนะคะ มาด้านนี้เลยลูกมาค่ะ มาเลยค่ะ
น้องเมฆนะครับน้องเมฆที่ลงจากเวทีเมื่อสักครู่นี้นะครับมาพบคุณแม่ด้วยนะครับที่ข้างเวทีทางขึ้นนะครับ
ข้างเวทีทางขึ้นการแสดงนะคะ
ครับน้องเมฆที่เป็นนักแสดงเมื่อสักครู่นี้นะครับลงจากเวทีไปแล้วแต่ว่ายังหาแม่ไม่เจอนะครับก็ขอให้พบคุณแม่ที่ด้านข้างเวทีทางที่ตอนแสดงนะครับ ก็สำหรับค่ำคืนนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากพระอัครสังฆราชหลุยจำเนียรสันติสุขนิรันดร์นะครับประมุขอัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสงนะครับให้เกียรติมาเป็นประธานในงานคริสต์มาสสัมพันธ์ของเรานะครับในค่ำคืนนี้
ค่ะนอกจากนี้เราก็ยังมีแขกนะคะมีแขกรับเชิญแขกเกียรติของเราที่มาร่วมงานในค่ำคืนนี้นะคะก็จะเป็นทั้งผู้บริหารทางเขตพื้นที่การศึกษากลุ่มส่งเสริมการศึกษาเอกชนและก็ผู้บริหารโรงเรียนเอกชนในจังหวัดมุกดาหารนะคะ
ครับก็ประชาสัมพันธ์ถึง ท่านที่ซื้อบัตรโต๊ะจีนนะครับที่ยังไม่ส่งหางบัตรโต๊ะจีนนะครับขอให้ติดต่อส่งกับคุณครู ที่ใกล้ที่สุดนะครับเพื่อจะนำไปใส่ที่กล่องนะครับ
ค่ะเพราะว่าใกล้เวลาที่เราจะจับรางวัลแล้วนะคะ
เรามีรางวัลหางบัตรให้กับทุกโต๊ะนะครับและแต่โชควันนี้เรามาลุ้นโชคด้วยกันนะครับเป็นอันดับแรกนะครับเปิดปฐมฤกษ์นะครับในวันคริสต์มาส โรงเรียนของเรานะครับ
ค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะพบกับการแสดงในชุด
เพลงว่ามีชื่อว่าเจ้าช่อมารีนะครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ตื่นนอนแต่เช้าก็เอากระเป๋าสะพายบนบ่าก็คงต้องไปข้างหน้าไปตามดอกไม้ว่าหายไปไหน ก็อยู่ดีๆก็ไปซะแล้วก็ไปกันใหญ่ต้องมีลับลมคมในทำไมถึงไปไม่ลาสักคำ เปิดประตูไปดูถนนเจอคนเป็นหมื่นดอกไม้ของใครคนอื่นก็มาก็ไปไม่รู้ไม่ชี้ ยิ่งตกกลางคืนยิ่งอ่อนยิ่งล้ายิ่งริบยิ่งรีก็คงต้องยอมสักทีจะตามเท่าไรก็คงไม่เจอ
เธอชอบมาลีดึกดื่นป่านนี้จะนอนไม่หลับอีกนานก็ยังไม่กลับยังตาต่อตากับใครต่อใคร เธอชอบมาลียิ่งดึกยิ่งแย่ยิ่งบานกันใหญ่เจ้าคงไม่รู้อะไรว่าทำให้ใครก็รอทั้งคืน
จะหลับจะนอนก็เอาแต่คิดถึงเธอไม่สาง
เปิดไฟให้มันสว่างสลืมสลือสโลสเล
ยิ่งดึกยิ่งงงยิ่งรอยิ่งลายิ่งโอละเฮ
ได้ยินเสียงคนปนเปไม่มีวี่แววว่าใครจะมา เธอชอบมาลีดึกดื่นป่านนี้จะนอนไม่หลับอีกนานก็ยังไม่กลับยังตาต่อตากับใครต่อใคร เธอชอบมาลียิ่งดึกยิ่งแย่ยิ่งบานกันใหญ่เจ้าคงไม่รู้อะไรว่าทำให้ใครก็รอทั้งคืน เธอชอบมาลีดึกดื่นป่านนี้เจ้ายังไม่กลับจะนอนก็นอนไม่หลับคงตาต่อตากับใครต่อใคร เธอชอบมาลียิ่งดึกยิ่งแย่ยิ่งบานกันใหญ่เจ้าคงไม่รู้อะไรว่าทำให้ใครก็รอทั้งคืน จะนอนก็นอนไม่หลับคงตาต่อตากับใครต่อใคร เธอชอบมาลียิ่งดึกยิ่งแย่ยิ่งบานกันใหญ่เจ้าคงไม่รู้อะไรว่าทำให้ใครก็รอทั้งคืน
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆอนุบาล2/3และ2/4นะครับจบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับประทับใจมากเก่งจริงๆเลยนะครับซึ่งจบลงไปนั้นเมื่อสักครู่นี้
ค้าไอทีสต็อก clearance sale สินค้าไอที clearance ในราคามหัศจรรย์กว่า 1,000 รายการ รวมทั้งโน้ตบุ๊กจอทัชสกรีนใหม่ ระบบปฏิบัติการ Windows 8 และแท็บเล็ตเพื่อการศึกษา พร้อมใจกันลดทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ ที่กรประกายไอทีเซ็นเตอร์ทุกสาขา พิเศษกว่าซื้อโน้ตบุ๊ก Intel ที่กรประกายไอทีเซ็นเตอร์ลุ้นรับรางวัลใหญ่ แพ็กเกจท่องเที่ยวเกาะมาลดีฟส์และประเทศเกาหลี พร้อมของรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย วันนี้ถึง 31 ธันวาคมเท่านั้น พบกันที่ กรประกายไอทีเซ็นเตอร์สาขามุกดาหาร ข้างศาลากลาง ถนนวินิจสุรการ และสาขาบิ๊กซีมุกดาหาร ร้านไอทีเซ็นเตอร์ by กรประกาย โทร 042 633 633 คำเตือน สินค้ามีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลย และโปรดเลือกซื้อสินค้าไอทีจากร้านที่เป็นศูนย์บริการมาตรฐาน บริหารงานโดยวิศวกรคอมพิวเตอร์เท่านั้น รับประกันซ่อมฟรีอะไหล่ฟรี
ครับ ต่อไปนะครับก็จะชมการแสดงของนักเรียนอนุบาล 3/1 และ 3/2 นะครับ
ค่ะเราตัดภาพมาที่บนเวทีนะคะ ชมการแสดงของน้องอนุบาล3นะคะ
ครับสำหรับโต๊ะจีนทุกโต๊ะนะครับที่ท่านได้ซื้อโต๊ะจีนไปนั้นมีรางวัลบัตรนะครับถ้าโต๊ะไหนยังไม่ได้ส่งหางบัตรขอให้ติดต่อส่งกับคุณครูได้เลยนะครับเดี๋ยวคุณครูจะได้นำส่งที่กล่องจับฉลากนะครับฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับบางทีเราอาจจะโชคดีสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับการจับฉลากรางวัลถ้าจับถูกหมายเลขโต๊ะไหนนะครับขอ ให้มาติดต่อขึ้นรางวัลทันทีนะครับ
ค่ะเราไม่มีการเก็บรางวัลไว้รอผู้โชคดีมารับนะคะถ้านับ1ถึง3หรือถึง10ไม่มารับเราก็สละสิทธิ์นะคะ
จับ ลบสอง
ค่ะเราจะจับหางบัตรถ้าผู้ปกครองท่านใดยังไม่นำหางบัตรมาที่กล่องของเรานะคะ ทางเรากำลังจะทำการจับรางวัลแล้วนะคะเมื่อเสร็จสิ้นการแสดงของน้องอนุบาล3นะคะ
ครับในโอกาสนี้ขอขอบคุณร้านอุบลคุรุพันธ์นะครับ ขอขอบคุณคุณสุรศักดิ์ SP Stationery นะครับ
ขอขอบคุณคุณสมบูรณ์ผลิตภัณฑ์น้ำยาทำความสะอาดค่ะ
ขอขอบคุณบริษัทกรประกายไอทีเซ็นเตอร์จำกัด
ขอขอบคุณห้างทองยิ่งเจริญค่ะ
ขอขอบคุณสากิจคาแคร์
ขอขอบคุณร้านถาวรแก๊สค่ะ
ขอขอบคุณร้านไพศาลเซอร์วิสจำหน่ายและซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิด
ขอขอบคุณผู้ปกครองเด็กชายนพรัตน์แซ่ตั้งค่ะ
ครับห้องป 2/3 นะครับ ขอขอบคุณบริษัทโตโยต้า mukdahan
ขอขอบคุณโรงงานน้ำแข็งเกียรติมุกดาค่ะ
ขอขอบคุณมังกรโต๊ะจีน
และขอขอบคุณครัวสมศรีโต๊ะจีนค่ะ
ช่วงแห่งความสุขและความบันเทิงต่อไปนี้ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติและคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ปกครองที่รักทุกท่านรับชมการแสดงด้านหน้าเวทีของระดับ นักเรียนระดับอนุบาล 3/1 และ 3/2 มาในชื่อชุดการแสดงว่า อย่ามองข้ามความโสดขอเสียงปรบมือดังๆด้วย
ขอบอกด้วยความห่วงใย เต็มที่ไปหรือเปล่าคิดดูให้ดี เสี่ยงเกินไปหรือเปล่า ขอให้คิดดูอีกที เต็ ที่ไปหรือเปล่าคิดดูให้ดี บางที่บางที่อาจเสียใจ บางที่บางที่อาจเสียใจ ดูเธอจะเทใจให้เขาเหลือเกินฉันคนไกลถูกเมินถูกมองข้ามไป เจ็บมาจากคนก่อนแผลแห้งดีแล้วหรือไง ไม่อยากจะเห็นเธอเจ็บได้ยินไหม ตั้งการหัวใจไว้บ้างแล้วกัน เผื่อใจไว้ซะด้วยจีบคนสวยอย่างนั้นคู่แข่งคนสำคัญย่อมมีย่อมมี คู่แข่งคนสำคัญย่อมมีย่อมมี ขอบอกด้วยความห่วงใย เต็มที่ไปหรือเปล่าคิดดูให้ดี เสี่ยงเกินไปหรือเปล่า ขอให้คิดดูอีกทีเต็มที่ไปหรือเปล่าคิดดูให้ดี บางที่บางที่อาจเสียใจ บางที่บางที่อาจเสียใจ ฉันว่าเธอมองไกลเกินไปหรือเปล่าเดินไปให้ใครเขาหลอกมามากมายบางครั้งคนใช่คนดีอาจอยู่แถวนี้ก็ได้ช่างเธอหากเธอยังเห็นคนอื่นมีความหมาย อย่ามองข้ามความเสียใจก็แล้วกัน เผื่อใจไว้ซะด้วยจีบคนสวยอย่างนั้นคู่แข่งคนสำคัญย่อมมีย่อมมีคู่แข่งคนสำคัญย่อมมีย่อมมี ขอบอกด้วยความห่วงใย เต็มที่ไปหรือเปล่าคิดดูให้ดี เสี่ยงเกินไปหรือเปล่า ขอให้คิดดูอีกทีเต็มที่ไปหรือเปล่าคิดดูให้ดี บางที่บางที่อาจเสียใจ บางที่บางที่อาจเสียใจ ช่างเธอหากเธอยังเห็นคนอื่นมีความหมายอย่ามองข้ามความเสียใจก็แล้วกันคนไม่สำคัญแถวนี้เขาเป็นห่วงเธอ
ขอเสียงปรบมือให้กับอย่ามองข้ามความโสดด้วยค่ะ
ครับมองข้ามไม่ได้เลยนะความโสดนะครับของน้องอนุบาล3/1และ3/2นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับหลังจากที่เรามีความสุขนะครับ กับการชมการแสดงสามารถของลูกหลานของเรานักเรียนของเราแล้วนะครับเรายังอิ่มอร่อยกับ อาหารเลิศรสนะครับของมังกรโต๊ะจีนแล้วก็
ครัวสมศรีนะคะน้องๆอนุบาล3นะคะซึ่งเป็นชุดที่2นะคะกำลังขึ้นอยู่บนเวทีนะตอนนี้นะคะ
ครัวสมศรีใช่ไหมครับ ครับเป็นการ แสดงของน้องอนุบาล3/3และ3/4นะครับก็จะมาทำการแสดงในเพลงที่ชื่อว่าสงวนลิขสิทธิ์เฉพาะ
ค่ะ คนโสด
คนโสดคนโสดจริงๆนะอนุบาล3
แสดงว่าคุณนันนี่ใช้ได้เลย
นะครับโอ้โห ครับเพลงแรกก็อย่ามองข้ามความโสดนะครับอันนี้ก็ลิขสิทธิ์เฉพาะคนโสดอัน
ใช่ ค่ะ
สำคัญ
ขึ้นมาเลยนะคะนักแสดงของน้องอนุบาล3นะคะ
ครับก็ขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับโต๊ะจีนโต๊ะไหนที่ยังไม่ได้ส่งหางบัตรนะครับขอให้ติดต่อส่งหางบัตรกับคุณครู
ค่ะเพราะว่าจบการแสดง
ด้วยนะครับใช่ครับ
ชุดนี้แล้วเราจะจับอีก2รางวัลนะคะ
ครับ จับ2รางวัลหม้อหุงข้าวนะครับ2รางวัลนะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับถ้า ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ต้องการที่จะเสี่ยงโชคนะครับ CMC หรือว่าสอยดาวนะครับเราเรียกหลายอย่างนะก็เรียนเชิญได้นะครับที่หน้าอาคารเซ็นทรัลนะครับบริเวณเสาธงนะครับ
ค่ะ มีของรางวัลใหญ่มากมายเลย
ใช่ครับมีเครื่องซักผ้ามีเครื่องเล่น
ค่ะ
VCD นะครับแล้วก็อะไรอีกเยอะแยะหลายอย่างนะครับ
ประชาสัมพันธ์นะคะมี ศิษย์เก่าของเรานะคะเก็บสร้อยคอได้ไม่บอกว่า หนักกี่บาท
ครับ
นะคะแต่เป็นสร้อยคอไม่แน่ใจว่าของแท้หรือของ
เป็นของแท้นะฮะ
ก็เป็นของแท้นะคะก็ให้มาติดต่อได้นะคะติดต่อบนเวที
ครับ ครับบนเวทีเลยนะครับ
ศิษย์เก่าไม่ได้บอกชื่ออะไรนะคะแต่บอกว่าศิษย์เก่าแจ้งชื่อคุณครูด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ศิษย์เก่าเก็บของมีค่าได้นะคะอยู่ในมือของดิฉันนะคะเป็น
โอ้โห ถือว่าสิ่งที่
สร้อยคอนะคะถ้าเป็นของท่านผู้ใดหรือนักเรียนคนใดให้ติดต่อบนเวทีนะคะ
ครับสิ่งที่เราปลูกฝังนักเรียนของเรานะครับถือว่าเป็นประสบผลสำเร็จนะ
ของหายได้คืนค่ะ
ครับและยิ่งเป็นทองคำด้วยนะครับซึ่งทองคำตอนนี้แพงมากนะครับก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนของเราที่ยังมี
ใช่ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่ายังมีจิตสำนึกนะครับที่ปลูกฝังในจิตใจ
ในการที่จะไม่ใช่ของตัวเองแล้วจะไม่เอาไปนะคะ
นี่เขาเรียกว่าเป็น นี่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ด้วยนะครับว่า
ของโรงเรียนด้วย
นี่คือ นักเรียนของเราต้องเป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
นอกจากเก่งด้านความรู้วิชาการแล้วคุณธรรมก็ต้องมาอันดับหนึ่งเดียวกันนะครับ
คุณธรรมของเราก็มาอีกนะคะ
ครับ
พบกับการแสดงในชุด
สงวนลิขสิทธิ์เฉพาะคนโสดขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
สงวนสิทธิ์เฉพาะคนโสด ไม่ต้องห่วงว่าจะโดนใครเมา สงวนสิทธิ์เฉพาะคนโสด รักเพื่อนรักแม่รักพ่อ มันสุขสบายอยู่แล้ว